สวัสดีค่ะทุกคนโมจาก Channel Mo นะคะ คลิปนี้นะคะโมก็จะมาทดสอบกลุ่มกระสุนของ Derya MK12 นะคะ เนื่องจากว่ามีคลิปก่อนหน้านี้ที่โมได้ถ่ายกลุ่มกระสุนตัวนี้เหมือนกันนะคะ โดยที่ใช้ลูก9นะคะ เทียบ Slender Choke กับ Full Choke แต่ว่าผลที่ได้ออกมากลายเป็น Full Choke ทั้งที่ควรจะกลุ่มแคบกว่ากับกลายเป็นกลุ่มบานกว่านะคะ ก็เลยมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยตัดตัวแปรทุกอย่างนะคะ โดยเดี๋ยวจะให้ตากล้องเป็นคนยิงนะคะ แล้วคราวนี้ก็คือจะมีลูกปลายนะคะ100 เมตรเข้ามาทดสอบด้วยนะคะ ที่จะได้เห็นกลุ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ก็ยังมีลูก9ด้วยนะคะ โดยระยะที่ยิงนะคะ ก็จะยิงในระยะ 15 เมตรกับ 20 เมตรนะคะ โดยจะแบ่งด้านซ้ายนะคะ จะยิงด้วย Slender Choke นะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็น Full Choke ก็เดี๋ยวมาดูตากล้องยิงกันนะคะโหลดลูกนะคะ ก็จะเป็นลูก9สลับกับลูกปลายนะคะ เดี๋ยวเราจะยิงลูก9ก่อน 2 ระยะ
ก็จะยิงที่เริ่มที่ 15 กับ 20 นะฮะ 2 ระยะก่อน
ค่ะ
ที่ full choke เริ่มที่ full choke นะครับผม
โอเคค่ะ ตากล้องจะเริ่มที่ full choke ด้านขวานะคะ ระยะ 15 เมตรก่อนนะคะ ตากล้อง ต่อไประยะ 20 เมตรนะคะ ลูก9แล้วก็ด้วยลูกปลาย 400 เมตร ปืนเคลียร์ค่ะ
นะครับ
ไปเปลี่ยนโชคกันก่อน นี่เปลี่ยนจาก full choke นี่นะคะ
ก็ cylinder ของ
แล้ว
Derya จะเป็นเบอร์ 5 นะครับ อันนี้คือโช้คที่กว้างที่สุด นี่อันนี้ส่วน full
นี่นะคะที่ถอดออกมาเป็น full choke นะคะ 1 ดาวเบอร์
เป็น 1 ดาว
1 นะคะ ของเดย่า
โอเคครับเดี๋ยวใส่ cylinder เข้าไป
ตึงๆมือนะคะ
โอเคครับ เรียบร้อย
ปิด
ใส่คอม
โอเค เป็น Slender Choke นะคะ เป็นเป้าด้านซ้ายมือตากล้อง
พร้อมครับ
15 เมตรนะคะ ต่อไป 20 เมตร ลูก9 แล้วก็ลูกปลายนะคะ โอเค เรียบร้อย ยิงเร็วมาก เคลียร์ปืนค่ะ
เคลียร์ครับ
ปืนเคลียร์เรียบร้อยค่ะ เข้าไปดูเป้ากันเลย มาดูกลุ่มกระสุนกันนะคะ ทุกคนจะบอกว่าโมพูดผิดฝั่งนะคะ คือโมพูดขวาแต่ตากล้องยิงด้านซ้ายไปนะคะ ก็เนี่ย
ใช่สรุปผมว่ายิง full choke
เลยเขียนให้เลยว่ายิง full choke ด้านซ้ายนะคะ
ฝั่งซ้ายก่อน ก็อันนี้เป็นกลุ่ม full choke ระยะ 15 เมตรนะครับ
ผลของ full choke
ลูก9อยู่ครบ 9 นัดครบ
ค่ะ ลูกปลายก็ดูเกาะกลุ่มกันนะคะ
ใช่ลูกปลายดูเกาะกลุ่ม
นี่มาดูทางด้านขวานะคะเป็น cylinder นะคะ
แต่อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเป็นลูก 9 เมตร cylinder choke จะ
ดูเกาะกลุ่ม
กลุ่ม มากกว่าดูแคบกว่านะฮะ
แต่พอเป็นลูกปลายนี่คือแบบกระจายเต็มช่วงล่างเลยอ่ะ
ลูกปลายดูใกล้เคียงกันนะครับประมาณฟุตหนึ่งใกล้เคียงกันแต่ลูก 9 อ่ะ cylinder choke แคบกว่า
ดูแคบกว่าค่ะ
ใช่คือมันมีทฤษฎีที่คนบางคนเขาบอกผมไว้ก็คือถ้าเราใช้ choke ที่แคบมากในระยะที่ใกล้เหมือนกับว่าลูกกระสุนมันจะชนกันบีบชนกันใน choke มันก็ทำให้บาน
อ่า
แล้วก็ full choke ในลูก 9 ก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยแคบเท่าไหร่ นะครับ
อันนี้ระยะ 20 เมตรนะคะฟูโชว์ก่อนเลย
20 เมตร full choke 1 2 3 4 5 6 7
7 นะคะ
8 8 นัดหายไป 1 ส่วนลูกปลายก็กระจายเต็ม
ก็ยังแคบอยู่นะ แต่ลูกปลายกระจาย
กระจาย
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็น
มาดู
cylinder
cylinder ลูก9 หายไปหลด
ลูก 9 1 2 3 4 5 หายไป 4 ส่วนลูกปลาย100
ค่ะ
เมตรก็ใกล้เคียงกัน ก็ถ้าที่ระยะ 20 เมตร full choke ชนะ
ระยะ 20 ก็คือเห็นชัดว่ากลุ่มแคบกว่านั่นแหละเพราะลูก 9มาอยู่ใน
ใช่แต่ทีนี้ผลทดสอบก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยน่า มันไม่ค่อยตรงตามทฤษฎีเขาเท่าไหร่หรือว่าเป็นเพราะว่าปืนลำกล้องสั้น 14 นิ้วก็ไม่ทราบนะครับ
ก็เป็นไปได้นะคะ
เป็นไปได้ โอเคครับก็ผลลัพธ์ก็
ก็ขอบคุณสำหรับการทดสอบวันนี้นะคะตากล้องคุณปิงมายิงให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ